สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาปฐมนิเทศ ในเรื่องอนามัยครอบครัวกับงานสาธารณสุขนะคะ ซึ่ง รายละเอียดของ เรื่องอนามัยครอบครัวกับงานสาธารณสุขก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับแนวคิดพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างสุขภาพของบุคคล ครอบครัวและชุมชนและปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสุขภาพอนามัย ตั้งแต่แรกเกิดจนถึง ผู้สูงอายุเลย รวมทั้ง ในรายละเอียดของเนื้อหาเนี่ยก็จะพูดถึงทฤษฎีและหลักการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมของบุคคล แล้วก็ครอบครัวในวัยต่างๆ รวมทั้งการให้บริการ ในหน่วยงานและชุมชน อันนี้ก็จะครอบคลุมทั้งด้านการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค การรักษาพยาบาล แล้วก็การฟื้นฟูสุขภาพ แล้วก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับ คำแนะนำและปรึกษาทางด้านสุขภาพ การ วางแผนในการจัดบริการ และก็ การวางแผนครอบครัว ซึ่งในรายละเอียดนี้ก็จะมีเกี่ยวกับการวางแผนครอบครัว การให้บริการอนามัยครอบครัวในวัยต่างๆ แล้วก็การให้บริการสุขภาพที่บ้าน รวมทั้งสถานศึกษา และก็สถานประกอบการ ชุมชน และ ก็จะพูดถึงแนวโน้มการพัฒนาสุขภาพ และการให้บริการอนามัยครอบครัวของทั้งชุมชนและใน ประเทศด้วย ทีนี้เป้าหมายหรือว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังเมื่อเข้าไป ศึกษาในหรือเข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับอนามัยครอบครัวในกับงานสาธารณสุขเนี่ยก็คาดหวังว่าผู้เรียนก็จะสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสุขภาพ ของบุคคล ครอบครัวและชุมชน รวมทั้งเข้าใจปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อสุขภาพตั้งแต่เด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ไปจนถึงวัยผู้สูงอายุ รวมทั้งประยุกต์ทฤษฎีหลักการการดูแลสุขภาพ แล้วก็แบบองค์รวมของบุคคลครอบครัวในวัยต่างๆ ในการให้บริการทั้งในหน่วยงานและชุมชน ได้นะคะ เมื่อเข้าไปเรียนรู้เนี่ยก็อยากให้อธิบายแนวทางในการให้คำแนะนำและคำปรึกษาด้านสุขภาพ การประยุกต์หลักการการจัดให้บริการอนามัยครอบครัวเพื่อสุขภาพที่ดี ของบุคคลครอบครัวและชุมชนได้ รวมทั้งสามารถอธิบายระบบการส่งต่อผู้ป่วยเพื่อการรักษาได้นะคะ ทีนี้ วัตถุประสงค์ถัดไปเนี่ยก็คือเราต้องสามารถอธิบายแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาสุขภาพ แล้วก็อิทธิพลของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม เศรษฐกิจการเมือง เทคโนโลยี แล้วก็ ทั้งนโยบายกฎหมายด้านสุขภาพ แล้วก็ความต้องการทางสุขภาพที่ จะส่งผลต่อการที่เราจะพัฒนาสุขภาพได้ นอกจากนี้เราก็ต้องการให้วิเคราะห์ปัญหาอุปสรรค และแนวโน้มการพัฒนาสุขภาพ และการให้บริการอนามัยครอบครัวของชุมชน ในระดับประเทศได้ ทีนี้เนื้อหาใน รายการเพื่อการศึกษา ในโมดูลต้นๆก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ อันที่2ก็จะเป็นแนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับอนามัยครอบครัว อันที่3ก็จะพูดถึงพันธกิจของการเริ่มชีวิตครอบครัวและทักษะการใช้ชีวิตคู่นะคะ อันนี้ก็จะเราก็จะรู้ว่าโอเคพันธกิจหน้าที่แล้วก็ ของ เราเมื่อเริ่มต้นการสร้างครอบครัวแล้วก็ทักษะของเราเราจะต้องดำเนินอย่างไรนะคะ อันที่4ก็จะเป็นสุขภาพมารดาในระยะตั้งครรภ์ตั้งแต่ระยะคลอดไป ระยะหลังคลอด อันที่5ก็จะเป็นสุขภาพทารกและวัยเตาะแตะนะคะ อันที่6ก็จะเป็นสุขภาพเด็กวัยก่อนเรียน ที่7ก็สุขภาพเด็กวัยเรียนตอนต้น เราก็จะเห็นว่า ก็จะพูดถึง วัยเด็กในวัยต่างๆเข้ามาจนถึงสุขภาพวัยรุ่น แล้วก็สุขภาพ ผู้ใหญ่ แล้วก็สุขภาพของผู้สูงอายุ ซึ่ง ในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ เราก็จะเข้าใจว่า ปัญหาต่างๆของสุขภาพผู้สูงอายุเนี่ยเป็นอย่างไร อันที่โมดูลที่ 11 ก็จะเป็นสุขภาพของเด็กลักษณะพิเศษ ซึ่งอันเนี้ยในปัจจุบันเราก็พบมากขึ้นในสังคมเนาะเพราะเมื่อเราเข้ามาเราก็จะได้ทราบรายละเอียด อันที่ 12 การให้คำปรึกษาในงานอนามัยครอบครัวนะคะ แล้วก็การวางแผนและการจัดบริการอนามัยครอบครัว แล้วก็จะเรียนรู้ ในการวางแผนครอบครัวนะคะ ทีนี้เราก็จะได้รู้ว่าประชากรและการวางแผนครอบครัวว่าเทรนด์ของประชากรในปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไง แล้วเราทิศทางของการวางแผนครอบครัวจะเป็นอย่างไร อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็นสถานการณ์และแนวโน้มงานอนามัยครอบครัวนะคะ เราก็จะได้ทราบว่าปัญหาอะไรต่างๆมันเกิดขึ้น และแนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้วิธีการศึกษาเมื่อนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้ นักศึกษาก็จำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยศึกษาจากเอกสารการสอน ซึ่งจะมีแบบฝึกหัดหน่วยที่ 1-15 แล้วก็ทำแบบประเมินตนเองก่อนเรียนในแบบฝึกปฏิบัตินะคะ คราวนี้นอกจากศึกษาเอกสารการสอนเราก็จะมีรายการเพื่อการศึกษาแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆที่ระบุไว้ในแผนนะคะนักศึกษาก็ควรจะต้องใช้เวลาให้ ครบถ้วนใน1หน่วยก็ประมาณ1สัปดาห์นะคะ การศึกษาด้วยตนเองเนี่ยนอกจากนักศึกษาจะต้องประเมินตนเอง หลังเรียนอีกครั้งแล้วก็เกณฑ์ในการให้คะแนนเนี่ยก็ประมาณ80%ของข้อทดสอบของการประเมินตนเองทั้งก่อนและหลังเรียนนะคะวิธีการศึกษาเนี่ย นอกจากศึกษาเพิ่มเติมจากเอกสารประกอบการเรียนแต่ละหน่วยแล้วนักศึกษาก็สามารถจะ ศึกษาแล้วก็จาก ลิงก์ต่างๆที่เราได้นำเสนอไปรวมทั้งวิดีทัศน์ ต่างๆนะคะแล้วก็การเตรียมตัวสอบก็เตรียมตัวสอบให้พร้อมจาก การทบทวนเอกสารนะคะ ซึ่งนักศึกษาก็ควรจะ เตรียมพร้อมทั้ง 15 หน่วยแล้วก็ปฏิบัติตามกิจกรรมที่กำหนดในแนวการศึกษาแล้วก็ดูสื่อต่างๆทำงานตามแผนกิจกรรม แล้วก็รวมแล้วประมาณ 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะในเอกสารแล้วก็ค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ การสอบก็นักศึกษาก็ต้องเข้าสอบไล่ชื่อวิชาทั้ง 15 หน่วยซึ่งแต่ละหน่วยจะมีข้อสอบประมาณ 8 ข้อแล้วก็ลักษณะข้อสอบก็จะเป็น ปรนัย 5 ตัวเลือกนักศึกษาก็เข้าสอบประจำภาคปลายณสนามสอบตามวันเวลาที่ มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ ทั้งหมดนะคะก็เป็นการ ปฐมนิเทศ ของการอนามัยครอบครัวกับงานสาธารณสุขนะคะ